สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสสามและโครงการเราชนะนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะว่าจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหมและลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ได้รับเงินวันไหน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะนางกุลยาตันติเมตินผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจและการคลังได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้มีมาตรการเยียวยาโควิดรอบใหม่มีทั้งหมดที่เร่งด่วนอยู่สองโครงการคือโครงการเราชนะและโครงการคนละครึ่งค่ะสาวกุลยาตันติเมตินผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจและการคลังได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังมีมาตรการเยียวยาโควิดที่เร่งด่วนมีสองโครงการคือโครงการเราชนะโดยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนและโครงการมสามสิบสามเรารักกันโดยรัฐบาลจะเพิ่มวงเงินให้คนละ สองพัน บาทและจะโอนให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้โดยสามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ สามสิบเอ็ด ล้านคนโดยแบ่งผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองจำนวน สิบห้า ล้านคนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ส่วนกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งอีก สิบหก ล้านคนจะต้องลงทะเบียนใหม่ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ โดยรัฐบาลจะโอนเงินเข้าแอปกระเป๋าตังวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนครบ สามพัน บาทและผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องโอนเงินเพิ่มจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับที่รัฐโอนให้ค่ะเพื่อใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งตามมาตรการของรัฐค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ